ชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
Mr. Bombastic.
เฮ้ยพี่
Mr. Lover Lover.
พี่มีอะไรปรึกษาเหรอพี่
ปรึกษาอะไรวะ
ชอบผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วไง
เออพี่ ผมชอบแม่งที่หายเลยตอนแม่งแดกไอติมอะ
ชอบตอนแดกไอติม
เออ
ทำไมวะ
มันแดกได้อารมณ์มากพี่มันแดกเลอะเทอะเนี่ย
แดกได้ลม แดกเลอะเทอะเลอะเทอะไงวะ
เออ เลอะเทอะเต็มปากอะผมโอ้โหชอบเลย
เฮ้ยจริงอะ
เออ
ชอบคนแดกไอติมเลอะเทอะเต็มปาก
เออมันทุเรศดีอะผมชอบอะพี่เหมาะกับผมที่หายเลยพี่
เฮ้ย พูดไปพูดไปจริงอะโอ้โหเลอะเทอะขนาดไหนวะ
เออผมว่านะ ก็ถึงขั้นสกปรกได้เลยอะพี่
สกปรกเหรอ
เออ
โอ้ชอบกินคนกินไอติมสกปรกนี่เอง
มันโดนอะมันโดนที่สุดแล้วพี่
มันโดนอ๋อ
วันนี้ผม เต็มใจอะ
เต็มใจให้
อืม
แล้วเป็นไงวันนี้มีอะไรมาปรึกษาเนี่ย
ผมพี่พอมีวิธีจีบผมไหมพี่
วิธีจีบเหรอวิธีจีบผู้หญิงกินไอติมสกปรกเนี่ยนะ
เออผมคิดนานแล้วเนี่ยพี่ ผมคิดมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวพี่คิดให้นะ เที่ยวแล้ว
โอ้โห
มึงก็แดกไอติมสกปรกแบบแม่งเลย
แดกมาแม่งนะพี่
เออมันสกปรกยังไงมันก็แดกแบบนั้นเลย
เย้
แดกแบบนั้นเลย
พี่แม่งเจ๋งว่ะ
เฮ้ยแน่นอน
โอ้โห พี่ขอบคุณมากพี่
ระดับ
โอ้โห พี่ไปแล้วพี่ขอบคุณมากพี่
ไอเดียดีอยู่แล้วครับครับโชคดีขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ข่าวโชคดีไงผม
ขอให้เจอกันนะขอให้เออดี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 โอ้โห
สวัสดีครับพี่
ไม่ยากไม่ยากเชื่อพี่ไม่ยาก
สวัสดีพี่
โชคดีโชคดี ไปกินไอติมกับเพื่อนเลยดีดี
เธอ ทำไมต้องกินไอติมเลียนแบบเราด้วยล่ะ
ก็เราชอบเธอไง เราเลยกินไอติมเลียนแบบเธอ
น้องพี่เจบอะ ขอเบอร์ได้ปะ
เฮ้ย
ขอให้เธอเข้าใจถ้าฉันต้องขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่ยังไงมันคงลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าเธอเดินห่างกันไปมันคงจะอันตรายเหมือนว่าอากาศขาดหายเธอเป็นเหมือนออกซิเจน